ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน
ครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ ขอบคุณครับท่านที่โอนเงินมาสนับสนุนช่องกิจโพสต์ชาแนล โดยการโอนเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับขอบคุณมากๆเลยทีเดียวครับ20 30 50 100ชื่นใจจริงๆครับผมมีสินค้า มานำเสนอนะครับเป็นน้ำหอมสายมูเตรูนะครับยี่ห้อมนตาผ่านพิธีใหญ่มาแล้วนะครับ รับรองคุณภาพคับขวบเลยทีเดียว คับขวดเลยทีเดียวนะครับสำหรับสายมูเตรู มีกลิ่นผู้ชายกลิ่นผู้หญิงกลิ่นเกย์กลิ่นสาวสองกลิ่นทอม นะครับราคา590 บาทรับรองกลิ่นน้ำหอมนี้ ไม่แพ้แบรนด์ดังๆในประเทศไทยเลย ทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยกันถึงภาคต่อนะครับของคุณดารินยัง ซึ่งผม ก็สับสนในตัวเองเหมือนกัน แล้วก็สับสนกับคุณดารินยัง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขานะครับทำไมเขาชะล่าใจขนาดนี้ ในช่วงมี การ ออกหมายจับ กลุ่ม Forex 3D นะครับของดารินยังนี่ครับอยู่ในชุด เดียวกับ ดีเจแมน แล้วก็แฟนของเขา ใบเตยใช่ไหม ครับอยู่ในชุดนั้น แล้วก็ ถูกหมายจับ คุณดารินยังนี้ก็หนีไปอยู่ที่สิงคโปร์ นะครับ แล้วคนก็ลืมไปละ ลืมไป ก็ไม่ได้สนใจแล้วและคดีของ Forex 3D ก็เงียบสนิทสิทธิ์สายหน้ากันไปเลยทีเดียว ก็มีคึกคักตอนที่คุณพิกกี้โดนจับ แล้วก็ มาครั้งที่สองก็คุณแมนกับคุณใบเตย แต่ปรากฏว่า หลังจากนั้น ก็เงียบไปเลยครับ เงียบไปเลยจนบัดนี้ แล้วบอกว่าคุณดารินเขาก็ชะล่าใจนะเขาก็มาประเทศไทยความรักครับ ความรักทำให้เขาต้องติดคุก จริงๆมันทนไม่ไหวหรอกครับ เขาเดินทางมา ทั้งๆที่มีหมายจับ นะครับ แต่มันมีข้อบกพร่องของ DSI กับตม.ไม่รู้ประสานกันยังไงช่วงที่เข้ามาครั้งหลังสุดเนี่ย เขาผ่านสะดวกโยธินเลย เพราะว่า ชื่อ ที่ห้ามเข้าประเทศของดารินอย่างยังไม่มี ในกระบวนการของตม.ครับ เขาก็เลยเข้ามาได้ สิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่เขาทำให้เขาแบบชะล่าใจว่าเฮ้ย จริงๆเขาต้องโดนจับไปตั้งแต่เหยียบแผ่นดินไทยในครั้งนั้นแล้ว แล้วเขาไม่ได้หลบๆซ่อนๆนะครับ เขาไปออกรายการ กับแฟนเขาแต่เขาไม่ได้ออกโทรทัศน์นะแต่เขาไปด้วยกันรายการแซ่บ ชื่ออะไรว่ารายการ แซ่บแซ่บเนี่ยนะครับ ใช่ไหมนั่นแหละ และแฟนเขาก็คือคุณซาร่าคาซิงกินีนะครับยังให้สัมภาษณ์ในรายการแซ่บโชว์ใช่ ว่า เขาตกลงจะแต่งงานกับแฟนหนุ่มคือดารินยัง แม้ฝ่ายชายจะเจอคดี Forex 3D ครับแต่เขาก็มั่นใจ ว่าแฟนเขาบริสุทธิ์ ครับ หลังจากที่เขาออกรายการแซ่บโชว์นั้น ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ DSI ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็บุกไปที่รายการปรากฏว่าไม่ทันครับ เขาไปแล้วทำให้คนสงสัยว่าเฮ้ย เตรียมกันหรือเปล่า หลังจากนั้นตำรวจก็บุกไปที่คอนโด ของคุณดาริน ปรากฏว่า เขาเพิ่งออกไปแป๊บเดียว ออกกับแฟนเขาว่าคุณซาร่าแป๊บเดียวตำรวจถึงมาเขาเอ้ย ตำรวจเล่นละครหรือเปล่า จน เขาเดินทางไปภูเก็ตครับ ปรากฏว่า ออกจากดอนเมืองได้ ตม.ดอนเมือง ไม่ตรวจเจอแต่ไปสะดุดสุดท้ายที่ภูเก็ตครับตม.ภูเก็ต เขาก็เลยโดนจับ แล้วก็ได้นั่งเครื่องบินฟรี จากภูเก็ตกลับมาดอนเมือง แล้วก็ไปอยู่ที่ กรมสอบสวนคดีพิเศษตอนนี้อยู่จับที่นั่นนะกรมสอบสวนคดีพิเศษยังไม่ได้ไปติดคุกติดอะไรเขาก็มีห้องที่จะเก็บตัว นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตอนนี้คุณซาร่าก็ไม่รู้จะโดนคดีเกี่ยวกับ ให้ที่พักพิงผู้ต้องหาตามหมายจับหรือเปล่า ก็จะซวยกันไปอีก ความรักนี่ครับมันทำให้ซวยทั้งคู่เลย จริงๆแต่จริงคู่นี้เขาก็สมกันนะครับคนหนึ่งก็หล่อคนหนึ่งก็สวย มารู้จักประวัติดารินยังกันหน่อยนะครับ เขามีชื่อจีนว่า คายาฮุน คายาฮุยนะครับเป็นคนสิงคโปร์ อายุ30กว่าปีทำงานที่ประเทศไทย10กว่าปีพูดไทยได้แต่อ่านภาษาไทยไม่ได้ ในช่วงก่อร่างสร้างตัวนะครับ เขาทำอาชีพบาร์โฮสครับ เป็นผู้ชาย ขายบริการครับไม่ได้ขายตัวนะให้บริการผู้หญิงบาร์โฮส บาร์โฮสก็คือเป็นผู้ชาย ก็ต้องหล่อต้องดูดีแหละครับ อย่างผมไปสมัครเขาก็ถีบออกมาเลยครับ และเป็นตัวท็อปของบาร์ด้วย แล้วก็มาทำธุรกิจจนร่ำรวยแล้วก็ได้ร่วมงานกับคุณอภิรักษ์ โกธิ ซึ่งเป็น เจ้าของ Forex 3D นะครับตอนนี้นอนอยู่ในคุกอยู่ แล้วก็มีรายชื่อเกี่ยวข้องกับคดี Forex 3D คุณดาริงนี่เป็นคนสำคัญนะครับเป็นคนใกล้ชิดกับอภิรักษ์เลยทีเดียว เป็นผู้ที่นำเงินออกนอกประเทศ ไปยังสิงคโปร์แล้วก็แปลงเปลี่ยนเป็นสกุลเงินเป็นบิตคอยน์ แล้วก็ เอาเงินมาก็คือฟอกเงินนั่นแหละครับ เป็นชาวต่างชาติคนเดียวที่ถูกหมายจับแล้วก็หลบหนีไปสิงคโปร์ ครับ ตอนนั้นก็ไม่ได้มี เขาเลือกก็เงียบไปแล้ว เคยดังอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ถูกไฮโซทะเล ก็คือคุณ ทฤตนะ ไม่รู้ทอทง รอลึตอเต่านอเนน ตะลึตะนะอะไรไม่รู้นะครับณพัทลุงครับ ไฮโซทะเล พาชายฉกรรจ์บุกเข้าไปอุ้มแล้วก็ปล้นทรัพย์ ที่สถานบันเทิงแถวเหม่งจ่าย แล้วก็โดนดารินยังนี่แจ้งความจับไฮโซทะเล แล้วเขาก็มารู้จักกับซาร่าในงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อน โดยที่ เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งแล้วก็ปิ๊งกันก็พูดคุยกันก็จน มีความสัมพันธ์ สานสัมพันธ์กันแล้วก็ตัดสินใจจะเป็นคู่ร่วมชีวิตกัน โดยจะแต่งงานกัน ตอนนี้ก็ความฝันของทั้งคู่ก็พังทลายนะครับแล้วไม่รู้จะโดนคดี ทั้งคู่หรือเปล่าคุณดาริน น่าจะโดนอยู่แล้วแต่คุณซาร่าจะโดนหรือเปล่า ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงอะไรมันจะเกิดขึ้น นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้นะครับ ก็เลยนำมาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ พวกเรากันอยู่อย่างพวกเราเนี่ยครับ อดมื้อกินมื้อ อยู่ แบบอดอดอยากอยาก มีรถเก่าๆมีบ้านหลังเล็กๆใช้ชีวิตอยู่ แบบสบายๆ กินข้าวแกงข้างทาง มันก็มีความสุขได้ ดีกว่าต้องไปนอนอยู่ในคุกครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ท่านติดตามชมในช่องกิจโพสต์ Channel นะครับขอบคุณมากจริงๆขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็จะขายหมวกนะครับผมมีหมวก กิจโพสต์ Channel นะครับหมวก เป็น เกรดพรีเมียมเลยนะครับ ปักว่ากิจโพสต์ Channel นะครับมีสีดำสีขาวสีแดงสีเหลืองนะครับใบละ290 บาทนะครับ ก็สนับสนุนกันมาแล้วถ้าจะไปชมสินค้าของผมนะครับก็ไปในเพจกิจโพสต์มาร์เก็ตติ้งนะครับจะมีกล้วยตากบางกระทุ่ม มีกายาศาสตร์บ้านคลอง มี มะม่วงกวนบางระกำ มีกระถาง handmade กระถางแคนตัส พายชุมพลแล้วก็มีน้ำหอมสายมูเตลู ชื่อว่ามนตาเข้าไปดูได้ ทุกอย่างค่าส่งฟรีหมดเลยครับ สำหรับท่านที่อยู่ในสายมูเตลูอยู่ในสายองค์พญานาค พรุ่งนี้นะครับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาจะเดินทางจากจังหวัดอยุธยามาพิษณุโลกมา อยู่ที่วัดราชบูรณะพรุ่งนี้ครับผมตื่นเต้นมากๆเลย ทีเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องไปรอรับท่าน บริจาคเข้ามานะครับร่วมกัน สร้างเพราะว่ายังมี อะไรอีกเยอะนะครับจะปรับภูมิทัศน์จะต้องซื้อโต๊ะบูชาจะต้องมีตะเกียงมีป้ายหินอ่อน แล้วก็ยังมีหลังคาอีกนะครับจะมีพิธีบวงสรวงใหญ่วันในเดือนกุมภาพันธ์ครับตอนนี้อาจารย์จ้ำศรีบูรพานะครับ หรือดร.ปราโมทจันทสรนะครับซึ่งเป็นเจ้าสำนักศรีบูรพาก็จะมาเป็นเจ้าพิธีด้วยตัวเองในเดือนกุมภาพันธ์ นะครับ บริจาคกันมาได้นะครับจะ 50,000 20,000 10,000 1,000 500บริจาคมาได้นะครับเข้ามาคุยกันใน Facebook กิจพลเดชวิสัย แล้วก็ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้สุดท้ายก็อยากให้พวกเราทุกคนนะครับ ใช้ชีวิต อยู่ ในความไม่ประมาท ดีที่สุดนะครับบางครั้งมันมีสิ่งอะไรร่อตาร่อใจ อยากให้เราไขว่คว้าเงินทอง เพื่อนำความร่ำรวยมากับตัวเองแต่ถ้ามัน เป็นสิ่งผิดกฎหมายมันก็จะเป็นระเบิดเวลาซึ่งสักวันหนึ่ง มันก็จะระเบิดมันก็จะมาทำลายเรา เราไปช้าๆชัวร์ๆเนื้อเนื้อเน้นๆค่อยๆรวย อย่าเพิ่งไปรีบรวยนะครับ สุดท้ายก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกปกป้องคุ้มครองรักษาเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้และพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สำหรับท่านที่จะสนับสนุนช่องกิจโพสต์ Channel ก็โอนเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ 20 50 100 200นะครับเดี๋ยวผมพูดจบ ก็จะมีเลขบัญชีขึ้น หลังจากนี้ ครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ ชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ ชีวิตกลับด้าน